สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับยังมาเจอกันแบบนี้หน้ากล้องวันละ3คู่จัดไปนะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยกลุ่มกระแสต่างประเทศนะครับอย่าลืมไลน์ @jd33 พี่เจฝากด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารมีบอลลีกเตะกลางสัปดาห์ด้วยนะครับเลือกมาฝากกัน3คู่ไปเริ่มกันที่ เวลาเที่ยงคืนก่อนนะครับไปดูลาลีกาสเปนครับเซบีย่าจะเปิดบ้านเจอกับอัลเมเรียทีมบ๊วยครับเซบีย่ามี4แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอโอซาซูน่ามา 0-0 นะครับโคเซ่เมนดิลีบาครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานเซโยรามอสที่ย้ายกลับมาร่วมทีมอีกครั้งนะครับรวมไปถึงซูโซ่กับมาโกสอาคุนยาแกนหลักก็แน่นอนอีวานราคิติดคุมตรงกลางนะครับแนวรุกมีซูโซ่ลูคัสโอกัมโปสเอลิกลาเมล่าข้างหน้าเป็นราฟาเมียครับเจอกับอัลเมเรียจมบวยมีแค่2คะแนนนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบาเลนเซียมา 2-2 ครับตัวหลักๆก็มีรากี้รามาซานีตัวเบลเยียมนะครับมีอาเรียนเอ็มบาบ้ากองหน้าเป็นหลุยส์ซัวเรสครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเซบีย่าเปิดบ้านชนะ 2-1 บ้านอัลเมเรียก็ชนะ 2-1 บ้านใครบ้านมันนะครับก่อนเกมเขามองเซบีย่าเป็นต่อกระแสต่างประเทศคู่นี้ไหลเซบีย่านะครับพี่เจนมองว่าเซบีย่าจะกลับมาคืนฟอร์มครับหลังจากที่ฝืดจริงๆนะครับเจอกับอัลเมเรียทีมจากแต้มครับวัดใจเซบีย่าจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 2ครับไปดูลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลีลจะเปิดบ้านเจอกับแร็งส์ลีลมี8แต้มล่าสุดเนี่ยลงเล่นในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเปิดบ้านชนะเราจุบจาน่ามา 2-0 นะครับสภาพทีมเนี่ยไม่มีนาบิลเบนทาเลบที่ยังเจ็บแกนหลักก็ซามิวอุมติตี้คุมเกมรับตรงกลางก็อังเคิลโกเมสเรมี่กาเบล่ากองหน้าโจนาธานเดวิดนะครับหัวหอกทีมชาติแคนาดาเจอกับแร็งส์ครับมี7แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับแบรดไป 1-2 นะครับมี2แกนหลักเป็นนักเตะญี่ปุ่นครับไคโตะนากามูระกับจุนยะอิโตะนะครับกองหน้าเป็นอูมาเดียกิเต้หัวหอกชาวไอวอรี่โคสต์ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเสมอ 1-1 บ้านลีลนะครับบ้านแร็งแร็งเบียดชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองลีลเป็นต่อเล็กน้อยนะครับผมดูแล้วเกตบอลสูสีนะครับพี่เจตดูแล้วกระแสต่างประเทศไหลแรงด้วยดังนั้นดูแล้วเนี่ยเกมแบบนี้ลีลไม่ดีเหมือนฤดูกาลที่แล้วครับแถมพักมาน้อยกว่ากระแสไหลแรงวัดใจแรงนะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อย ปิดท้ายที่เวลาตี 2ตรงไปดูคาราบาวครับรอบ3นะครับ2ทีมจากพรีเมียร์ลีกเจอกันแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซแมนยูเนี่ยเกมล่าสุดในลีกกลับมาชนะนะครับบุกชนะเบอร์ลี่ 1-0 ตามข่าวเอริกเทนฮากอาจจะมีการพักตัวผู้เล่นบางคนนะครับอย่างประตูเนี่ยอาจจะมาใช้อัลไตบายินเดียนะครับ ผู้รักษาประตูของ ชาวตุรกีแทนที่ของโอนาน่านะครับส่วนเกมรับวารานน่าจะกลับมาลงเล่นกับเอแวนด้วยซ้ำไปแดนกลางอาจจะได้เห็นตัวใหม่อย่างโซฟิยานอัมราบัตลงเล่นเลยนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยเจ้าหนูฮันนิบาลอาจจะได้เล่นนะครับมีการโชคข้างหน้ารัสมุสฮอยลุนนะครับเกมนี้อาจจะพักมาคัตแรดฟอร์ดรวมไปถึงบรูโน่นะครับในขณะที่พาเลส เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟูลแลมมา 0-0 รอยฮอดสันยังไม่มีไมเคิลโอลิเซ่กับเจฟเฟอร์สันเลอมา 2 ตัวหลักนะครับ ประตูคาดว่าจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันครับ ลงเฝ้าเสาเจอทีมเก่า ส่วนที่เหลือแดนกลางวิลฮิลแนวรุกก็เอเซ่เจฟเฟชลุปนะครับ ข้างหน้าคาดว่าจะสลับมาใช้ชองมาเตต้านะครับ โดยให้ออสเนเอดูอาไปรอโอกาสที่มานั่งสำรองครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีกแมนยูเปิดบ้านเบียดชนะ 2-1 บ้านพาเลซจบ 1-1 นะครับ คู่นี้ก่อนเกมแมนยูเป็นต่อแน่ครับ คู่นี้พี่จะดูกระแสต่างประเทศน่าสนใจตรงที่ว่าเขามองว่าน่าจะเป็นเกม entertain ครับ มีโอกาสที่จะซัดกันถึง 3 ประตูได้ไม่ยากคู่นี้การันตี 3 ประตูนะครับ สรุป 3 คู่ในหน้ากล้องชอบไปที่เซบีย่าแร็งและแมนยูพาเลซการันตี 3 ประตูนะครับ อย่าลืมนะครับฝากไปด้วยสำหรับช่องของเรานะครับกลุ่มกระแสต่างประเทศ Line @jd33 อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของกระแสต่างประเทศครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ